ที่มันแห้งอ่ะคือแห้ง แห้งไปเนี่ยไม่ดีนะแห้งเกินไปก็จะไม่ดี ทำให้น้ำบ้านเราขาดแคลนนะครับ นี่คือแม่น้ำโขง นะครับที่ยาวเป็นหมื่นๆกิโลเลยมาจากทางเชียงราย ลงมาจาก ถึงหลี่ผี นะครับฝั่งลาวฝั่งไทย นะครับ เรียกว่าตอนนี้เขาเข้าเข้าขั้นวิกฤตก็ว่าได้นะ เรื่องของน้ำไม่มีเนี่ย ทางนู้นยิ่งแห้งไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะพาผู้ชมไปชมเรื่อยๆว่าตรงไหนแห้งมากตรงไหน แห้งน้อยเริ่มเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ สัญลักษณ์ของพญานาคนะครับอันนี้นะครับท่านผู้ชม เขาไปหาปลาเนี่ยยืนถึงเลยนะตอนเนี้ย นะยืนได้เลย ไม่ต้องกลัวว่ายืนไม่ได้ น้ำโขงจะแห้ง นะครับ นี่นะ สุดยอดของ รอบ หลายสิบปีเลยนะครับน้ำแห้งขนาดนี้ นะฮะ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวนะผู้ชมนะ ฝั่งลาวจะไม่มีต้นไม้พวกเรายังมีต้นไม้ให้ดูให้ชมอยู่เยอะเลย แห้งมากครับผู้ชม ชมดูแล้วกัน บรรยายไม่ถูก เพราะไม่เคยเห็นแห้งขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม ชาวบ้านก็บอกว่า เนี่ยตอนนี้น้ำแห้งมากเลย เอ่อจะทำยังไง น้ำแห้งก็รีบตักนะฮะ บางคนบอกว่าน้ำแห้งก็รีบหาปลา เอาเข้าไป บางคนก็ชอบหาปลาเขาก็ต้องพูดอย่างนั้นแหละครับเขาจะมาหาปลา นะครับอันนั้นก็เห็นไวๆถ้าเราหนอง นี่น้ำโขงนะฮะ ประเทศจีนเขาไม่ได้ปล่อยน้ำมาให้เรา ก็คงจะขาดแคลนอย่างนี้ไปไม่รู้ว่าอีกนานสักเท่าไหร่ นะครับ ทางนู้นก็จะเป็นพระธาตุเหล่าหนอง นะครับ เหล่าหนองที่เขา พระธาตุนี้แต่ก่อนเนี่ยนะฮะ ก็อยู่บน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 ข้างบนนี่แหละครับแบบข้างบนที่เรายืนนี่นะฮะอยู่บนนี้แหละครับ ชายฝั่งก็อยู่บนนี้ตรงนั้นก็จะเป็นวัดนะครับเป็นวัดคราวนี้น้ำแต่ก่อนก็กว้างประมาณเมตรสองเมตรนี่เองนะครับ เลยฝนตก มาเป็นร้อยร้อยปี นะฮะเป็นร้อยปีก็ทำให้น้ำเซาะจนแม่น้ำโขงกว้างถึงปัจจุบันที่เคยเห็นนี่นะครับ นะครับท่านผู้ชมก็ ชมเองแล้วกัน <laughs> แห้งมากแห้งจนบรรยายไม่ถูก นะครับนี่คือแม่น้ำโขง เป็นกลางเลยนะ จะเหลือเป็นแค่ นี่ก็มาดูบั้งไฟพญานาคกันเนี่ยนะฮะก็แบบนี้แหละครับเนี่ยเห็นภาคพื้นดิน เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวต้องนั่งเรือไปดูว่ากองไฟขึ้นตรงนั้นน่ะเหลือร่องรอยอะไร ให้เราได้ชมบ้างนะหรือใครเอาอะไรมาฝังไว้ในทรายตรงนั้นนะฮะทรายตรงเนี้ยนะครับ เอาอะไรมาฝังไว้เราไปดูหลักฐานได้แต่จริงๆแล้วมันนานแล้วนะ หลายหลายเดือนแล้วเนี่ยมันคงจะไม่มีร่องรอยเพราะมีน้ำพัดไป นะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นหลักการของธรรมชาตินะเกิดขึ้นประเพณีของ เข้าพรรษา ออกพรรษานะครับอันนี้ก็จะมีเรือ นะพระธาตุเราหนองก็จะจะเห็นอยู่ตรงนู้น นะ นี่แหละครับหนองคายนะครับ แหล่งบั้งไฟพญานาคแห่งพญานาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับท่านผู้ชม น่าเสียดายน้ำแห้งนะจะไม่เห็นภาพให้สวยแต่ก็เป็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งดี นะครับพอน้ำแห้งเราก็จะเห็นเนี่ยเห็นไหมเห็นทรายขึ้นมาเป็นอย่างนี้ อาจะได้ ได้รู้นะครับจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง นะครับแล้วเราก็จะไม่รู้พื้นที่พื้นดินนะครับ นี่เรารู้แล้วอ๋อเป็นอย่างนี้เองนะฮะแม่น้ำเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้กว้างนะครับไม่ได้กว้างแล้วก็ไม่ได้ลึกเลยมันเป็นการเซาะแม่น้ำออกมาเรื่อยๆแล้วก็ทำให้ดินชายฝั่งเนี่ยหลุดลงไปมันก็เลยเป็นอย่างนี้คิดง่ายๆจบข่าว นะครับ วันนี้เป็นลานที่เขา ทำกิจกรรมนะครับเนี่ยจะเป็นลาน เรียกลานพญานาคที่ก็ทำกิจกรรมต่างๆนะครับ อืมแบตก็เหลือน้อยเต็มทนนะฮะ ใช้กันข้ามวันข้ามปี นี่คือบรรยากาศนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะลุยหนองคายดู นะครับจังหวัดหนองคายนี่ยาวเลาะแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์น้ำแห้งนะครับปรากฏการณ์น้ำแห้ง
เรียกว่าใกล้ชิดขอบสนามเลย ผู้ชมจะดู
จะได้เห็น ข่าวสารต่างๆนะฮะ ช่องทีวีนิวออนไลน์นี่ก็สามารถที่จะดูได้ว่าเป็นภาพจริงภาพเด็ด เห็นได้ชัดเลย นะครับ ก็หาปลากันอยู่นะ ปลาเขาจะวิ่งแล้วก็จะมีเรือนะครับท่านผู้ชม มีเรือเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเรือนำไปไหว้พระธาตุนะครับ ท่านผู้ชมนะฮะเนี่ยเที่ยวหนึ่งสองร้อยไม่แพงนะ มามาที่นี่แล้วก็ไปไหว้พระธาตุเนี่ยหรือเป็นเจดีย์นี่แหละ นะครับที่อยู่บนบนฝั่งเนี่ยแต่น้ำมันซ้อแล้วก็จนพัง ออกไปเป็นแบบนั้นเลย ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็สองร้อย ไปไหว้พระ ไหว้ด้วยความสบายใจเพราะท่านใจเย็นอยู่ว่าไปอยู่ในน้ำเนี่ยถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของดีหายากถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคงจะปลิวไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์หรือ สิ่งที่ดีๆอย่างนึง นะครับ เนี่ยนี่นะบรรยากาศแจ๋วไหมฮะ เดี๋ยวเขาพาไปดูเขาไปไหว้พระธาตุยังไงเดี๋ยวเราก็เอ่อไปดูกันใกล้ๆเลย นี่ถือว่าลงน้ำลงลึกนะนะผู้ชมเนี่ย เขามีเรือข้ามไป ไหว้ เป็นคนไทยคนลาวนะเขาจะมาไหว้ตรงนี้อยู่ เนี่ยเขาดูฝั่งลาว ก็ต้องมีปลามั่งแหละครับตรงนั้น นะครับตรงนี้คือบรรยากาศที่ ริมโขงน้ำแห้ง น้ำแห้ง เยอะเลย เยอะแล้วก็เยอะมากนะครับไม่ได้เยอะธรรมดา ฝั่งนู้นก็คือฝั่งลาวนะที่เห็นอยู่เขาดูดทรายคมๆนะฮะระหว่างครึ่งหนึ่ง นะครับเขายังทำกิจกรรมเขาดูดทรายเฉยเลยนะฮะเขาไม่เดือดร้อน แต่บ้านเราค่อนข้างที่จะโวยวายและเดือดร้อนแล้วฮะน้ำแห้ง อันนี้เป็นพระธาตุเหล่าหนองนะฮะที่ น้ำเซาะแม่น้ำแม่โขงเนี่ยนะฮะ เซาะไปเรื่อยๆ พอน้ำมันแห้งอย่างนี้ดูแล้วไม่น่ากลัวนะผู้ชมเห็นไหมจะดูแบบสบายๆชิวๆไม่น่ากลัวแต่น้ำเยอะเนี่ยน้ำขึ้นตอน เดือนสิบเอ็ดนะฮะเดือนสิบนะน้ำเยอะเต็มมาถึงริมนี้คิดเดียวน้ำไหลเนี่ยโหน่ากลัวมาก มาแรงมากอะไรประมาณนี้นะ คนเขากลัวกัน กลัวแม่น้ำโขงแต่ตอนนี้ถ้ามาดูเนี่ยโอ้ไม่ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด นะครับอันนี้คือพระธาตุเหล่าหนองนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่นะฮะตรงนี้ก็เป็นวัดแต่จมลงไป นะฮะจมน้ำเซาะหรือพังลงไปน้ำมาก็เซาะไป ลึกขนาดนู้นที่จริงแผ่นดินหรือตรงเราอยู่เนี่ยมันกว้างไปถึงตรงนู้นแหละครับ นะน้ำเซาะไปก็เลยขาดน้ำเข้ามาแทนที่เราก็เลยเหลือที่เท่านี้นะ
อะไรกับเรื่องศาสนาเนี่ยเรา ยังมี